ฮัลโหลสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นใหม่ <laughs> โอเค อย่างแรกเดี๋ยวเราจะมาหาไม้กันเนาะ ผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานละ ก็ เห็นเขาบอกว่ามีมีม็อบตัวใหม่เข้ามาด้วยก็ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาตามกันดูนะครับ โอ้โห นี่ก็ร้องจังเลย อูดอูดอูด โอเคครับ Crafting Table มาละ ไอหมูโดนแน่แต่เดี๋ยวผมจะคราฟขวานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปตัดต้นไม้เนาะ แต่อย่างแรกเลยคืออาจจะต้องฆ่าหมูก่อนเพราะว่าใน hardcore มันหิวง่ายเนาะ เฮ้ย แล้วตีรอบเดียวตายเลยเหรอ หนีไปไม่ได้หรอกไอ้น้อง เดี๋ยวโยนของก่อนเลยวะ วางไว้แล้วกัน อืม ผมกำลังคิดอยู่นะครับว่าอยู่ในป่า แบบนี้ดีไหม หรือว่าไปอยู่ในป่าไม้ขาวดีกว่ากัน อืม งั้นเดี๋ยวตอนนี้อยู่ในป่านี้ไปก่อนเนาะ โอ้ มีเลวีนด้วยนะครับ โห ถ้ำใหญ่อยู่แล้วนะ แต่เดี๋ยวผมไปฝั่งนู้นก่อนแล้วกันนะครับ ผมเห็นว่ามีฐานเนาะ เดี๋ยวเราจะไปขุดฐานนี้ก่อนดีกว่า จริงๆฝั่งนั้นมันก็มีนี่หว่า อยู่ไหนวะ ตกใจเสียงน้ำ เมื่อกี้เห็นอยู่แถวนี้หายไปไหนวะ อย่างแรกเดี๋ยวขุดไม้ก่อนนะครับ ไม่ขุดไม้อะไรขุดหิน เริ่มพูดไม่รู้เรื่องละ เดี๋ยวผมจะเอาถ่านมาครับ โอ้ย วันนี้คือสติแตกละ เอาเนื้อหมูมาวางไว้ข้างบนเฉยเลย ใจเย็นลูกใจเย็น โอเค ผ่าน ติ้งดิดิง เสียงโคตรฟินอะ แต่เหมือนถ้าเราไม่ได้นอนนานๆก็ จะ มีตัวอะไรเกิดมาตีเราหรือเปล่าแบบนี้ไม่แน่ใจนะครับ เฮีย เสียงซอมบี้ เฮ้ยนี่ไงเหล็ก ไม่งั้นอย่างแรกที่ผมอาจจะต้องทำก็คือหาหมู่บ้านวิลเลเจอร์นะครับ ขโมยเตียงนะ อืมเอาไงดี ไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแบบ ไม่รู้แล้วว่าเดี๋ยวนี้มันแบบเกิดยากหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวคราฟหิน โอ้พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะครับ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งโน้นยังไงวะ อุ้ยตกใจหมดเลย ทำไมก็มันเสียงอย่างนี้หรอ โอเค เสียงฟินเวอร์ โอเคทีนี้มีเนื้อกินละ ผมว่าเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกก่อนนะครับ แต่ว่าถ้ามันกลางคืนจริงๆผมอาจจะต้องขาดขุดขุดถ้ำลงมาเนาะ งั้นเดี๋ยวตายนะครับ เราจะตายตั้งแต่ part แรกไม่ได้เนาะ อะไรวะต้นไผ่ ไม่กอด กลางคืนแล้ว อืม เอาไงดี เฮ้ย อ๋อตกใจหมดเลย โอ้ พระเจ้าช่วย คนอะไรเล่นแล้วตกใจในเกม Minecraft ผมเอง ทำไมพื้นมันถึงเป็นสีอย่างนี้ อุ้ย นกปะเนี่ย นกจริงด้วย แวกแวก โอ้ยจะตอนกลางคืนแล้ว ชิบหายแล้ว ผมไม่รู้ว่าทำอะไรดีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ เอาเรือออกไปก่อนเนาะน่าจะปลอดภัยกว่าอยู่ในบกนะครับ โอ้ย my god อะไรวะน่ะ มันมีตัวอะไรโยนหอกมาใส่ผมนะครับ my god แต่ทำไมภาพมันหมอกหมอก ที่ผมไปปรับให้ภาพสว่างมาแล้วนะครับแล้วก็เอาหมอกออกไปแล้วเนาะ ตอนนี้ผมแย่ละ โอเคครับตอนนี้เราก็กลับมากันแล้วตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้วเนาะ ใช่ครับทุกคนผม นั่งในเรือยันเช้าเลย แล้วผมก็ได้คิดว่าการที่เราไปจากป่านี้ก็น่าจะดีกว่านะครับ โอ้ย เฮ้ยข้างหน้าเป็นทุ่งหญ้าแล้วหรือเปล่า โอเค อะ ผมชอบตกใจเห็นว่ามันเป็นซอมบี้ที่อยู่ในน้ำนะครับ แต่จริงๆมันแค่ปลา ปลาร้าย เดี๋ยวผมไปอยู่ตรงทุ่งหญ้าน่าจะดีกว่านะครับ โอเคแล้วผมก็ได้เรียนรู้มาว่าการกด Control ตอนอยู่ในน้ำมันจะทำให้เราสามารถว่ายน้ำได้นะครับ ต่างจากเกมที่ผมเคยเล่นลิบลับ อืม เดี๋ยวนี้ถ้าผมขุดลงไปมันจะยัง work อยู่ไหมวะ อุ้ยแกะ ไหนๆเราก็มีไอ้นี่พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะคราฟที่ตัดขนแกะเนาะ ยังไงวะ My God มันชื่อว่าอะไรอะ ที่ตัดขนแกะ โอ้ my god โอเคครับ อ่า การที่ไม่มีที่ตัดขนแกะนั้น หมายความว่า เราจะรีดขนมันด้วยมือเราไงครับ จำเป็น ขอโทษนะน้องแกะ อ้าว แล้วแม่งมีตัวเดียว จบละ โอ้ นี่มีเต็มไปหมด อุ้ย มีถ้ำแล้วตอนนี้ว่าดี โอเค สองละ เพื่อสิ่งที่ดีกว่านะครับ ผมจำเป็นต้องเสียสละ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะลงไปขุดเหมืองกันแล้วนะครับ ในที่สุด